เจอแล้ว สัจธรรมหลังไร้ลูก-ภรรยา บ้านบี้สุกฤษฎิ์ ยอมทิ้งเงินล้าน บั้นปลายอยู่บ้านพักคนชรา อกหักกันทั้งประเทศ บี้สุกฤษฎิ์ เปิดใจไม่อยากมีครอบครัว ลั่นอยู่คนเดียวมีความสุข หวั่นอนาคตเจอเนื้อคู่แบบบุพเพสันนิวาส แก่แล้วขอไปอยู่บ้านพักคนชรา เรียกได้ว่าหายหน้าหายตาไปจากวงการบันเทิง สำหรับนักแสดงและนักร้องหนุ่มเจ้าเสน่ห์ บี้สุกฤษฎิ์ วิเศษแก้ว หรือบี้เดอะสตาร์ ที่พักหลังไม่ค่อยเห็นตามหน้าจอโทรทัศน์และคอนเสิร์ตสักเท่าไหร่ ทำเอาแฟนคลับบ่นคิดถึงนักร้องในดวงใจ ที่เคยสร้างสรรค์ผลงานจนโด่งดังเป็นพลุแตกมาแล้ว ล่าสุด บี้สุกฤษฎิ์เปิดใจผ่านวันบันเทิงว่า ตนค้นหาความสุขของตนเองนอกจากการเป็นซุปตาร์ คือวันเสาร์อาทิตย์อยู่วัด และวันจันทร์ถึงศุกร์แบ่งเวลาเป็นทำงานกับบ้านที่เชียงใหม่ นอนเล่นและออกกำลังกาย ส่วนคนที่บอกว่ารวยแล้วอยู่วัดได้ ยอมรับเป็นเรื่องจริง และไม่รู้จะเถียงยังไง ซึ่งสัจธรรมของความเป็นซุปตาร์ล้วนมาจากความไม่แน่นอน อีกทั้งทุกอย่างเกิดขึ้นในโลกนี้ คือความไม่แน่นอน อย่างบางเพลงทุ่มเทแทบตายกลับไม่ดัง แต่บางเพลงทำแบบรีบๆกลับดัง โดยสาเหตุที่ไม่เหลิงกับความเป็นซุปตาร์เนื่องจากการเหลิงไม่มีประโยชน์สำหรับตน และอาจทำให้คนรอบข้างไม่ชอบหน้าเราได้ แต่บางคนความเหลิงอาจจะเป็นความสุขของเขา ซึ่งเราไม่ว่ากัน แต่อันนี้ไม่ใช่ความสุขของเราเท่านั้นเอง ส่วนเรื่องของการสร้างครอบครัวมีเมียมีลูกนั้น ตนไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลย และไม่ได้อยากมีครอบครัว แม้ว่าตอนที่มีแฟนอาจจะนึกถึงบ้าง ซึ่งทุกครั้งที่มีความรักเป็นเรื่องปกติของผู้หญิงที่อยากจะแต่งงานและมีลูก จึงไม่อยากเห็นแก่ตัว เพราะการมีครอบครัวบางครั้งมันไม่ใช่ความสุขของเราแต่แรก ไม่อยากแต่งงาน ไม่อยากมีลูก อยู่คนเดียวได้ไม่เหงา เป็นอิสระดีถ้าแก่แล้วผมก็ไปอยู่บ้านพักคนชรา แต่ที่เคยบอกว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน อนาคตอาจจะมีบุพเพสันนิวาสหรือเนื้อคู่ก็ได้ พร้อมพูดติดตลกว่าอย่ามาเลย สำหรับเป้าหมายในชีวิต ไม่ได้อยากบวช แต่อยากอยู่คนเดียว เพื่อตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ ผู้ให้โอกาสในการทำงาน บี้ได้กล่าวไว้ว่า บี้ได้เรียนรู้การพึ่งพาตัวเอง ใช้ชีวิตปัจจัยสี่ ไม่หรูหรา ไม่อลังการ ไม่เลิศหรู แต่นอนหลับสบายได้เหมือนกัน ไม่ต้องกลัวโซฟาขาด ไม่ต้องห่วงว่าของแพงๆในบ้านจะพัง เพราะไม่มีของให้ห่วง ไม่มีห่วง หมดห่วง ก็หลับสบาย